กดแชร์ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้มีรัฐบาลไทยแจกให้ด้วยนะครับ อ่าเข้ามาแล้วก็รอดูแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะ วันนี้ถูกสามตัวตรงเลย อ่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์ทำรัฐบาลไทยให้อาจารย์ขอ iPad ก่อน ขอแท็บเล็ตก่อน เดี๋ยววันนี้จะจัด อ่า ฮานอยหอยนา เอ้ย หวยไทยให้ ใครอยากได้ก็แชร์ไปนะครับ รักพี่เสียดายน้องเลยหรือเราจะเอามันคู่กันย้อนหลังเจ็ดหนึ่งเลยบ่ เจ็ดกับหนึ่งเนี่ย มันต้องเลือกตัวหนึ่งเป็นตัววิ่ง ซึ่งหนึ่งเนี่ยแบบ อืม เนี่ยมีหนึ่งมีหนึ่ง เจ็ดมีแค่ตำแหน่งเนี้ย ศูนย์กับมาเอา แคปเดอร์ แคปเดอร์ขอผลออมสินหน่อยครับทั้งบนทั้งล่างครับ สี่เจ็ดห้าแปดห้าตำแหน่งถูกต้องไหมครับสี่เจ็ดห้าหรือสี่ห้าเจ็ด เออมา เอาเอาดีๆสี่ห้าเจ็ดอะไรครับขอผลบนล่างด้วยครับ อาแคปหวยไทยก่อนนี่เร็วๆ คนดูเจ็ดร้อยเป็นตัวมือนี่อ้าวสุดยอด สี่ห้าเจ็ดแปดห้าอ่า แคปแล้วค่ะ พึ่งบูชาปู่องค์ดำมาให้โชคงวดนี้ด้วยเถิดสาธุครับ ออมสินนะแป๊บหนึ่งคิดแป๊บ นะทั้งไทยทั้งออมสินแคปพร้อมกันเลย อ่า อ่า อืม แคปเลยครับ นะแคปนะครับแคปหรือยัง แคปหรือยังครับ อ่ะแคปแล้ว